โอ้ วันนี้แดดแรงสุดๆเลยก็จีแสงอาทิตย์ร้อนแรงแบบนี้ น่าจะเอาไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้มากกว่าทำให้หลังคาบ้านร้อนนะ
อืม ถูกต้องเลยเนโซ นี่คือพลังงานสะอาดจากธรรมชาติ ที่เราสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ด้วย
ใช่แล้วกัจจิ เรามาทำความรู้จักกับ Solar Rooftop แหล่งผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่จะช่วยโลกและช่วยเราลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้ด้วยนะ
โห แผงเล็กๆแผ่นบางๆพวกนี้เนี่ยนะ ช่วยโลกช่วยเราได้จริงเหรอก็จิ
<laughs> จริงสิ ช่วยโลก เพราะ Solar Rooftop ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ได้ไม่จำกัด จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และยังเป็นการสนับสนุนการใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นด้วย
แล้วช่วยเราจะช่วยได้ยังไงล่ะ
ในส่วนช่วยเราก็จะช่วยลดภาระค่าไฟ เพราะสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจาก Solar Rooftop ได้ทั้งกลางวันกลางคืน ซึ่งสามารถลดได้ สามถึงสี่ เท่าต่อเดือนเลยทีเดียว การติดตั้ง Solar Rooftop จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สามารถใช้พลังงานได้ยาวนานและปลอดภัย
ว้าวงั้นแดดยิ่งแรงก็ยิ่งได้พลังงานเยอะนะสิ
การติดตั้งระบบ Solar Rooftop ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลกเนื่องจากความสำคัญของการใช้พลังงานสะอาด รวมถึงการนำเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมาพัฒนา จนทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในราคาที่ถูกลง แถมยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี คืนทุนในเวลาเพียงไม่กี่ปี จากนั้นคือประหยัดต่อเนื่อง และยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการใช้พลังงานสะอาดเพื่อลดโลกร้อนด้วย
ก็จิ ถ้าเปลี่ยนหลังคานี้เป็น solar rooftop นะ แดดแรงๆแบบนี้จะไม่เสียเปล่า แต่จะถูกแปลงเป็นไฟฟ้าเก็บไว้ใช้ทั้งวันเลย
<laughs> ฟังแล้วอยากติดสวรรค์นี้เลยเนาะเนโซ <laughs> เพื่อนๆฮะ การเดินทางท่องโลกของพลังงานสะอาด ยังมีเรื่องราวที่น่าติดตามอีกเยอะเลย ตอนหน้าเราจะพาลอยไปบนอากาศแบบเป็นมิตรต่อโลกกัน ห้ามพลาดกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย